น้ำหอม น้ำหอมนั่งได้ยังลูก นั่งได้ยัง เออ นั่งได้แล้ว น้ำหอม หอมลูก หนูใส่หมวกไปไหนเนี่ย ฮะ หนูใส่หมวกไปไหน โอ้ โอ้ โอ้
เอ้ย เอาตุ๊บหน่อยเดี๋ยว ไม่หมวกแดงอีก เอ๊ะ ไหน
อ่ะ อ่ะ หนูใส่หมวกไปไหนลูก หนูจะไปไหน หนูไปไหนบอกสิ บอกสิ เออ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีก่อน สวัสดีค่ะก่อนลูก สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณครู อีกค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ อีกค่ะ ทำไมล่ะ
สวัสดีค่ะ แฟนคลับค่ะ อีกอะ สวัสดีค่ะป้าป้าก่อน สวัสดีค่ะป้าป้าเหรอ นั่น นั่น เป๋นนักเรียนเก่งแล้วนี่ เออ เออ แล้วฮ้อน ฮ้อนนะ เออ เออ
เอาฟ้อน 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 ฟ้อนอีกอะ เอาฟ้อน ฟ้อน ฟ้อน ฟ้อน
อ่ะ เอา อ่ะ อ่ะ โชว์ โชว์ โชว์ละ โอ้ สวยจังเลยนะเนี่ย มา เออ
โอ้
เออ หนูได้ 7 เดือนแล้ว
จะบีบอีก บีบให้มันดัง มาดังอีก
กดลงอ่ะลูก เออ ดีใจ ดีใจ เออ ดีใจ เออ โอ้ โป้แล้ว โป้แล้ว โป้แล้วลูก หนูโป้แล้ว เอาขาลงแล้ว เออ
เอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้